สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเอ่อหลักการทรงงาน ยี่สิบสาม ประการของในหลวงรัชกาลที่ เก้า กันนะครับ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมา ซึ่งเป็นแนวทางที่ทรงใช้พัฒนาประเทศมายาวนานจริง ๆ ครับ ข้อมูลผู้นี้ก็จะให้ภาพรวมหลักการที่สะท้อนพระปรีชาสามารถ พระมหากรุณาธิคุณชัดเจนเลย เราจะมาดูกันครับว่าเอ่อแก่นของแต่ละข้อคืออะไรและมันเชื่อมโยงกันยังไงบ้าง
ค่ะ หลักการเหล่านี้มาจากเอ่อการลงมือทำจริง ๆ นะคะ เพื่อแก้ปัญหาให้ตรงจุด โดยคำนึงถึงเรื่องสภาพแวดล้อม สังคม ธรรมชาติ อย่างลึกซึ้งเลยค่ะ เป้าหมายเราคืออยากทำความเข้าใจไม่ใช่แค่ท่องจำนะคะ
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่กลุ่มแรกเลยดีกว่าครับ ที่เน้นเรื่องการวางรากฐาน การเข้าใจบริบทก่อน ข้อแรกก็ศึกษาข้อมูลอย่างเป็นระบบ
อืม
คือต้องรู้ให้รอบด้านก่อนตัดสินใจนะครับ แล้วก็ทำตามลำดับขั้น อันนี้สำคัญเริ่มจากพื้นฐานก่อน เรื่องปากท้องสุขภาพอะไรพวกนี้ แล้วค่อยต่อยอด
ใช่ค่ะ แล้วก็ต้องแก้ปัญหาที่จุดเล็กด้วยนะคะ คือมองภาพรวมแหละ แต่เริ่มแก้จากจุดเล็กๆ ที่คนอาจจะเออมองข้ามไป แต่จริง ๆ มันส่งผลเยอะ แล้วก็ต้องเข้าใจภูมิสังคม
อ๋อ ภูมิสังคม
ค่ะ ดูทั้งภูมิศาสตร์ ลักษณะนิสัย วัฒนธรรมของคนในพื้นที่นั้นๆ ค่ะ เหมือนเป็นการเตรียมตัวให้พร้อมที่สุด
พอเราเข้าใจพื้นฐานแล้ว ทีนี้ก็มาถึงเรื่องคนเลยนะครับ อันนี้เป็นหัวใจสำคัญเหมือนกัน หลักการระเบิดจากข้างในนี่น่าสนใจมากนะครับ คือเน้นสร้างความเข้มแข็งให้ชุมชนก่อน ให้เขาพร้อมรับการพัฒนา ไม่ใช่เราเอ่อไปยัดเยียดให้
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ต้องทำคู่ไปกับการมีส่วนร่วม คือเปิดให้คนในพื้นที่หรือคนที่เกี่ยวข้องเนี่ยได้แสดงความเห็น หรือที่เราเรียกว่าประชาพิจารณ์นั่นแหละค่ะ
ครับครับ
เพื่อให้เขารู้สึกเป็นเจ้าของโครงการ แล้วทุกอย่างเนี่ยก็ต้องมองเรื่องประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก ไม่ใช่เพื่อใครคนใดคนหนึ่ง
จริงด้วยครับ พอพูดถึงการลงมือทำก็มีอีกกลุ่มหลักการที่เน้นความเอ่อความเรียบง่าย ความยืดหยุ่นอย่างไม่ติดตำรา
อืม เรียบง่าย ได้ประโยชน์สูงสุด
ครับ
ที่เน้นใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่า หาวิธีง่ายๆ แต่ได้ผล อย่างเรื่องหลอดยาสีพระทน หรือการทำให้ง่าย simplicity คือแปลงเรื่องยากๆ ให้คนทั่วไปเข้าใจได้ปฏิบัติได้จริง
อ๋อทำให้ง่าย
ค่ะ รวมถึงบริการรวมที่จุดเดียว หรือ one stop services นั่นแหละค่ะ ก็เพื่ออำนวยความสะดวก ลดขั้นตอน ลดภาระให้ประชาชนไปเลย
อีกกลุ่มที่ผมว่าโดดเด่นมากคือเรื่องเกี่ยวกับธรรมชาติครับ อย่างทรงใช้ธรรมชาติช่วยธรรมชาติ
ค่ะ
เช่น แนวคิดปลูกป่าโดยต้องปลูก อาศัยกลไกธรรมชาติฟื้นฟูตัวเองไป หรือใช้อธรรมปราบอธรรม อันนี้ฟังดูเอ๊ะยังไง แต่คือการใช้หลักธรรมชาติแก้ปัญหานะครับ เช่น ใช้น้ำดีไล่น้ำเสียอะไรแบบนี้
หลักการพวกนี้สะท้อนความเข้าใจธรรมชาติที่ลึกซึ้งมากๆค่ะ แล้วที่สำคัญมากๆเลยนะคะ คือต้องปลูกป่าในใจคนก่อน
ปลูกป่าในใจคน
ใช่ค่ะ คือสร้างจิตสำนึกให้คนรัก เห็นคุณค่าของธรรมชาติในใจเขาก่อน การฟื้นฟูข้างนอกถึงจะยั่งยืนจริง
เข้าใจเลยครับ มาถึงกลุ่มสุดท้ายที่เน้นเรื่องความยั่งยืน และก็คุณค่าภายในนะครับ การพึ่งตนเอง อันนี้เป็นเป้าหมายสำคัญเลย ให้ประชาชนยืนได้ด้วยตัวเอง
ๆ อืม
เริ่มจากพออยู่พอกินก่อน มีปัจจัยพื้นฐานให้ครบ แล้วค่อยต่อยอดไปสู่เศรษฐกิจพอเพียง
ซึ่งเศรษฐกิจพอเพียงนี่เป็นปรัชญาการใช้ชีวิตเลยนะคะ คือเดินทางสายกลาง พอประมาณ มีเหตุผล มีภูมิคุ้มกันในตัว โดยต้องอาศัยความรู้ ความรอบคอบ แล้วก็คุณธรรม
ครับ
ที่สำคัญมาก ๆ คือต้องมีความซื่อสัตย์ สุจริต จริงใจต่อกัน เพราะถ้าขาดตรงนี้ไปการพัฒนาก็คงยากค่ะ เหมือนที่เคยมีพระราชดำรัสเตือนว่า การทุจริตแม้แต่นิดเดียว ก็อาจทำให้บ้านเมืองเอ่อล่มจมได้
น่ากลัวนะครับ แล้วก็ต้องอาศัยความเพียรด้วย ความมุ่งมั่นไม่ยอมแพ้ เหมือนเรื่องพระมหาชนกเลยครับ ที่แม้จะไม่เห็นฝั่ง แต่ก็ยังว่ายต่อไป
ใช่ค่ะ ด้วยความหวังความมุมานะ
ซึ่งทั้งหมดนี้จะสำเร็จได้ก็ต้องทำงานอย่างมีความสุข คือสุขที่ได้ทำประโยชน์เพื่อคนอื่น แล้วหลักการสุดท้ายที่เหมือนรวบยอดทุกอย่างคือ รู้รักสามัคคี
ค่ะ
ต้องรู้ปัญหารู้วิธีแก้ รู้มีใจอยากทำรัก แล้วก็ร่วมมือกันทำสามัคคี
อ้อยังมีอีกหลักการหนึ่งค่ะที่สะท้อนมุมมองที่ลึกซึ้งมาก คือ ขาดทุนคือกำไร
อ๋อ ใช่ครับ ขาดทุนคือกำไร
ค่ะ การลงทุนลงแรงเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตคน แม้จะดูเหมือนขาดทุนในทางธุรกิจ แต่จริง ๆ แล้วกำไรที่ได้คือความสุข ความมั่นคงของสังคมโดยรวมต่างหากค่ะ
ครับ ทั้ง ยี่สิบสาม ประการนี้เป็นเหมือนแผนที่นำทางเลยนะครับ เน้นปฏิบัติจริง มองปัญหารอบด้าน คำนึงถึงคน ธรรมชาติ เป้าหมายคือความสุข ความยั่งยืน ใช้ได้ทั้งกับการทำงาน การใช้ชีวิตเลย
ค่ะ แต่สิ่งที่น่าคิดต่อนะคะ คือหลักการเหล่านี้แม้จะเกิดในบริบทของยุคสมัยหนึ่ง แต่แก่นของมันเรื่องการเข้าใจปัญหาจริง ๆ การสร้างความเข้มแข็งจากภายใน การพึ่งตนเอง หรือการมองประโยชน์ส่วนรวมเนี่ย มันยังคงท้าทายและสำคัญเสมอนะคะ ในโลกปัจจุบันที่มันเปลี่ยนเร็วมาก
ครับ